ผมชื่อตั้มกันตวัฒน์มาแปะนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยศรีปทุมนั่นเองครับ และอายุตั้มตอนนี้นะครับ 21 ปีครับ ส่วนสูง 171 นะครับ หนัก 58 กิโลกรัมครับ ความสามารถพิเศษของตั้มนะครับ มีเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง VJ DJ MC นะครับ ละคร แล้วก็ร้องเพลงฮะ รวมไปถึง PJ ด้วยก็ได้นะฮะทำไมถึงพูดถึง PJ ล่ะครับ แน่นอนครับ ตอนนี้ตั้มอยู่ในโครงการประกวดนะฮะกับ a-play PJ Competition 2011 นั่นเองครับ ปีนี้เขาจัดโครงการขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลย ก็เลยแบบว่าอยากจะมา present ความสามารถให้กับทุกๆคนนะฮะได้รู้จักตั้มกันนี่อ่ะมาดูผลงานของตั้มที่เคยผ่านมากันบ้างเลยดีกว่านะฮะสำหรับผลงานตั้มก็มีนี่เลยครับเป็นพิธีกรนะครับในรายการช่างคิดช่างสังเกตนะครับซึ่ง on air ทางช่อง 9 ไทย PBS แล้วก็ Hit Station ครับเป็นพิธีกรนะครับในรายการ Young MEA D Mission นะครับทางช่อง NBT ครับเป็นพิธีกรนะครับในรายการรักโลกกับลุงเอิร์ธนะฮะทางช่อง NBT เช่นกันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะฮะก็ยังมีพิธีกรครับทางด้านช่องเคเบิลนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งรายการเพลงนะเพลงเกาหลีอะไรเนี่ยได้หมดเลยฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของพรีเซนเตอร์ด้วยนะฮะเป็นพรีเซนเตอร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมแล้วก็ยังมีเรื่องของการประกวดอีกด้วยฮะเห็นเขาเรียกว่าอะไรฮะงานแน่นขนาดนี้นะฮะแต่ก็ยังอยากจะมาสมัครที่นี่เพราะว่าเราจะได้มาโชว์ศักยภาพที่นี่ด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตั้มนะฮะวันที่ออดิชั่นนะครับก็คือวันจันทร์ที่ 17 มกราคม 2011 นะครับเวลา 4 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ตั้มด้วยแล้วกันนะครับรักตั้มน้อยๆแต่รักนานๆขอบคุณมากครับ